เปลจริงๆป่ะคือโพอาหารเรื่องให้กอลปอีกแล้วอ่ะไม่คือคือตอนแรกอ่ะเรามีคุยสคริปต์กันในคอนเสิร์ตใช่ไหมเสร็จแล้วเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวให้มาคุยตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนโฟก็พูดขึ้นมาเรื่องเนี้ยแล้วก็ก็ช็อกไปแล้วก็ว่าเรื่องอะไรวะแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ใช่ไหมเรื่องแบบใช่ใช่เหมือนโฟเขาพูดขึ้นมา oh. อะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ มาจากไหนคือมันมันไม่ใช่เลยเพราไหร่ผว่าแซมว่าก่อนจะมาเป็นเพื่อนแสดงว่ามันต้องเป็นสถานะอื่นกอนไม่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 เย็นไม่ให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนจริงเพื่อนจริงเราเพื่อนไม่จีบเมาไม่มีเขาว่ามาจีบเราว้าไปถามเขาเองไปถามเขาเองไม่ไม่ไม่คือคือตอนน้ายุคกอล์ฟไม้อ่ะมันก็จะมาควบคู่ับถ้าเป็นวงสาวๆเป็นโฟมอใช่ไหมแล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่แบบเหมือนไปตึกอโศกไปตึก ลท้าวล้วก็เอารูปโฟมดมาให้เราก็แบบงงๆว่าอะไรต้องเซ็นให้โฟด้วยหรอเอาไปให้โฟเหมือนพยายามแบบจับคู่เราด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคู่ที่แมทช์กันกอล์ฟไมายโฟมดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็ก็เลยเนี่ยเขาหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเราก็แบบอ๋อเหรอโอเคเราไม่มีข้อความหรือเปล่าเออสิบปีที่แล้วมีส่งข้อความไม่มีไม่มีคือไอ้ข้อความที่เขาพูดถึงคือก็เซ็นลายเซ็นแล้วแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าเขียนให้โฟหน่อยเขียนให้น้องโฟหน่อยเอ้ยพี่โฟสิเขาแบบเรา สองให้อะไรเงี้ยรถเขียนว่าอะไรอ่ะนี่โอ้จำไม่ได้แล้วนานมากแล้วจุ๊บๆหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าหรอเดี๋ยวโปมันก็เขียนกลับมาหรอกไม่สะดวกครับพอโฟมพูดไปบาทีแล้วต้องตืนหน้าเวร์ปเลยต่ผไม่จริงความว่ามันม่จริไมเออมันเป็นสคริปต์ครับเรื่อแบบเหมือนแบบว่าให้ให้ไม่ใช่มันให้คนแบบจินจินการเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเซิร์ฟแฟนๆอะไรอย่างงี้เซอร์วิสแฟนๆอะไรอย่างงี้ครับเพราะว่า ใช่ใช่ประแล้วแล้วอีกวันหนึ่งโฟก็มาบอกเออกอล์ฟไม่ต้องพูดเหมือนเดิมนะว่าวันนี้มึงต้องเล่นแบบนี้เว้ยแบบอะไรเงี้ยแล้วอ๋อหรอหรอเพื่อนอยากได้อะไรก็ตามนั้นครับแวันที่สองไม่ได้เหมือนไม่หมวันที่สองไม่เหมือนเดิมแต่แต่เรื่องจริงนะวันที่สองอะที่บอกว่าเออเนี่ยก็คือแฟนแนเนี่ยเขาส่งรูปมาให้มาเขียนเลยแต่กอจําความไม่ได้ว่าเขียนอะไรหรืออะไรเงี้ยครับ เขาไม่ถึงกับคุณโฟเขาเขาถึงยากสมัยนั้นแสดงว่าเราคิดจะเข้าหรอไม่ได้เคยคิดจะเข้าอะไรเลยเข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงไม่จะเข้าถึงบ้านไม่ใครไหมเนาะอะไรนะคืออะไรบ้านไม่ใครไหมใช่ไหมหลังจากนี้ถามอดีตที่ผ่านมาอ๋อไม่ตอนตอนจะขึ้นอ่ะ อ,อันนี้มาเ,ออเราก็บอกเขาไว้ก่อนแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวในสคริปต์เขามีแบบนี้นะอะไรเงี้ยเป็นการจิ้นจิ้นเซอร์วิสแฟนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจใช,ใช่ที่เหลือพูดอะไรเขาแปลไม่ออกอยู่แล้วออแต่เขาไม่อะไรเขาไม่อะไรเขาเข้าใจเพ<อ>ราะว่า,เ,<อ>าเราอยู่เราอยู่ตรงรู้จักรู้จัก,จกโอ้ยังมาขอแบบเอว to take photo people. ีดโฟล์ดถ่ายรูปรูปถ่ายรูปโฟดด้วยแล้วก็ใครตอ,ตอนที่เราดังกู้อะ เราผีโฟมบดแล้วเป็นยังไงบ้างนะวันนอ้ชอบเลยะ,ะ่าเ,าเลเอนเนยรพูดจริง่เนดูแล่แต่แต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่าโฟมฮอตมากเขามาจากเด็กดีบ้างเด็กดีบ้าง <c oughs> เด็กดีบ้ <c oughs> างาแล้วแบบเป็นแบบเป็นเน็ตไอดอล้ียนะโหเขาแบบว่าผิวดีอะไรเงี้ยแล้วแบบเออตอนนั้นคือแบบนัมเบอร์วันอยู่นะตอนนี้อ่ะตอนนี้อ่ะตอนนี้เขาไม่สะดวกอ่ะแล้วตอนนั้นเราก็ เราถามไปเราก็นั่งเรียนกาก็ชิดเหมือนกันแหละโอ้ใช่ใช่เราก็นั่นแหละก็ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงถึงได้ลงสุดท้ายมาเป็นเพื่อนกันแบบว่าสนิทกันออะไรย่างนี่ครับก็เรากลังถามเขาอยู่เลยว่าหลังเวทีนี่ะใครอ๋อใครอ๋ออะไรนะเพื่อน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 เหมือนเหมือนเราเขาบอกว่าถ้ามีกูบอกหนุกคนแรกโอเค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 แล้วมาทำนายไม่เป็นจริงไม่ไม่ไม่ ให้เขาจิ้นกันไปแบบไม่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 ให้เขาจิ้นกันไปแบบนี้แหละเออน่ารักน่ารักแต่คือถ้าคนจะ็นมอปดเป็นดีดจับจิ้นก็สะดวกใช่ไหมเราสะดวกมเราสะดวกก็ไม่รู้เขาจะสะดวกหรือเปล่าถามเขาอยากทำเพลงด้วยกันไหมเขายังบอกไม่สะดวกเลยตอนนี้เขาตอบมาเราสับฟิวสับฟิวเราไหมโปรไปงั้นแหละเหมือนตอนโปรตื้อตื้อไหมที่ไมคอนเสิร์ตกับไหมสุดท้ายก็ได้เห็นปะโผเหรอไม่สะดวกเหมือนเดิมไม่สะดวกเหมือนเดิม ใครอยากใครอยากเห็นเราทำเพลงกับโฟก็ไปถล่มคอมเมนต์ในโฟนะเไม่แน่นะเราใช้วิธีนี้อีกแล้วใชรใช้วิธีนี้แล้วกดดันด้วยโซเชียลมีเดียไปถล่มคอมเมนต์แล้วจะคุณจะได้เห็นโฟจะแพ้ภัยให้กับโซเชียลมีเดียแล้วจะโฟตึ้นมาเลยแจริงๆเราอยากให้โฟมาเป็นสายลับเชิญไหมเบื่อกันหรือเปล่าอะไรว่าเจอเห็นก๊อปโฟบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวแต่ใจใจใจก็แต่ใจใจใจก็เขาจะมีอะไรเลิกลางแล้วอ่ะ แต่แต่จริงๆก็แบบว่าก็ก็ถ้าเขาสะดวกก็น่าสนใจนะจนะก็อยากให้เพื่อนที่ออกนัต้อนเชยเราเราเราที่เราเราชวนตเร่งโอ้เราก็อยู่ในเส้นทางชีวิตเดียวกันเหมือนกันนะนึงให้ชวนที่เราเสิร์ฟไม่ค่บอกอ่ะน้ำเสียงทำไมน่ะน้ำเสียงอะไรอะไรก็อกว่าเราอยู่ในเส้นทางชีวิตที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันไงมันก็แบบว่าเหมือนเป็นความทรงจำอะไรอย่างงี้อยากจะขึ้นไหมล่ะอยากจะขึ้นก็มาทำเพลงด้วยกันก่อนดิ